เบื้องหลัง John Wick Chapter 4 กับฉากแอคชั่น long take สุดเจ๋งที่จอห์นวิกเดินขึ้นอพาร์ตเมนต์มา ก่อนที่จะสาดกระสุน Dragon Breath ไปพร้อมๆกับมุมกล้องที่ค่อยๆลอยขึ้นเหนือหัว โดยหากรู้สึกว่าเหมือนกำลังเล่นเกมก็ไม่แปลก เพราะซีนนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม The Hong Kong Massacre ซึ่งความท้าทายอย่างแรกคือผนังห้องต้องสูงพอให้กล้องเคลื่อนตามตัวละครไปยังพื้นที่ต่อไปได้ เพราะการตัดปุบปับไปยังมุมสูงเลย จะทำให้คนดูรู้สึกแปลกประหลาดทันที ทีมงานจึงได้ใช้เวลา 1 เดือนในการสร้างผนังห้องที่สูงถึง 4 เมตร และเมื่อผู้กำกับได้อธิบายแนวคิดของฉากนี้ที่เป็น long take มุมสูงให้คีอานูรีฟฟังรีฟก็ยืนกรานทันทีว่าขอเล่นเองแม้ว่าในฉากจะไม่เห็นหน้าเขาก็ตาม โดยเมื่อเริ่มถ่ายทำทีมงานได้ใช้ Spider Cam กล้องที่ใช้ในการถ่ายทอดสดกีฬามาดัดแปลงและควบคุมผ่านจอยสติ๊กจากระยะไกลที่ช่วยให้ถ่ายทำได้สะดวกขึ้น แต่กระนั้นทุกครั้งที่มีคนทำพลาดพวกเขาก็ต้องกลับไปเริ่มถ่ายทำที่จุดเริ่มต้นใหม่และมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคิวบู๊ที่มีความซับซ้อนและต้องอาศัยความแม่นยำสูงโดยฉากนี้ฉากเดียวทีมงานต้องถ่ายทำไปมากกว่า 30 take และใช้เวลาถึง 3 วันกว่าจะถ่ายทำเสร็จแต่จอห์นวิกได้พิสูจน์แล้วว่าหนังแอคชั่นไม่จำเป็นต้องกล้องสั่นให้มึนหัวหรือตัดต่อไวๆให้ลายตาก็สามารถนำเสนอมุมมองใหม่ๆในการต่อสู้ได้และกลายเป็นหนึ่งในฉากที่ดีที่สุดของแฟรนไชส์นี้เลยตอนนี้หนังเข้า Netflix แล้วมีครบทั้ง 4 ภาคเลย